ยว เราโฟกัสไปที่การอพยพและก็การหนีนะคะ จะเริ่มต้นที่ 7.7 ถึงต้นกำเนิดมันอยู่ที่เนปิดอร์แต่ว่ามันที่โรงพยาบาลเราเกิดอาการสั่นสะเทือน ก็คืออยู่ในระดับที่จะต้องรีบอพยพของเราใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ ถ้าเกิดเรารวมอาคารของเรา 14 ชั้นนี้นะคะ ก็คือกลยุทธ์ของเราก็คือต้องอพยพภายใน 15-30 นาที คนเดินได้เนี่ย 1-2 นาทีเราต้องลงสู่ที่โล่งแจ้งนะคะ ส่วนในเคสที่ใช้รถเข็นเนี่ยก็คือจะใช้เวลาประมาณ 5 นาที เรามีการรวมพลังของเราชาวนคราภิบาลนะคะ ทุกคนนะคะ ที่สามารถช่วยได้แล้วก็แม้กระทั่งผู้มารับบริการเราก็มาช่วยกันอพยพนะคะ ยุทธวิธีของเราก็คือตั้งสติสติห้ามแตกนะคะอันดับแรกนะคะ แล้วก็มีการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชา แล้วก็มีการโปรยมาจากประชาสัมพันธ์ก็คือประกาศแผนอพยพนะคะ แล้วก็มีการแบ่งทีมของเราในวันนั้น ก็คือมีท่านผอ.เป็น commander นะคะ แล้วก็มีทีมประชาสัมพันธ์ดูแลเรื่องความปลอดภัยทีมพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ดูแลผู้ป่วยนะคะ เป็น operate นะคะ ส่วน planning ก็จะเป็นหัวหน้าฝ่าย หัวหน้าพยาบาล หัวหน้าบริหารนะคะ แล้วเราก็มีการดิวไปทาง กับผอ.ที่สำนักงานดับเพลิงด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีโลจิสติกก็คือจะเป็นพขรเวรเปรนะคะ แล้วก็ทีมประชาสัมพันธ์ แล้วก็น้องๆทุกคนที่เราร่วมด้วยช่วยกัน
ฟึบ เอ้ยเลยป่ะพี่
จุดรวมพลของเรานะคะ วันนั้นก็คือมันเร่งด่วน เราก็จะเป็นคราวที่แล้วเป็นอาคารด้านล่าง แต่ถ้าเกิดเป็นสำหรับกลุ่มนี้ก็จะเป็นจุดรวมพลที่สน.จระเข้น้อย ก็คือเรามุ่งสู่ที่ล่างข้างล่างอย่างรวดเร็ว ภายใน 15-30 นาที คืออันนี้เรารวมเคสที่ฉุกเฉินด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือภายใน 2 นาที รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
เยี่ยมมากครับ